เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขคน เอฟ ซี บ่าวสลามทุกท่านด้วยครับพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องครับมื้อนี้สิพาเบิ่งนะครับ อันนี้ผมนะครับได้ลองโน้มกิ่งต้นบักฮุ่งนะครับมะละกอนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านดอกพี่น้องในมันเหี่ยมันเกิดอยู่นี่นะครับ ผมเห็นมันนะครับกำลังใหญ่เจริญเติบโตสูงขีดลีดขีดลีดขึ้นไปนะครับ ก็เลยมื้อนั้นฝนตกพอดีก็เลยโน้มกิ่งนะครับเพราะดินหม้องนี้มันจะชื้นมันจะโน้มง่ายนะครับ ผมโน้มนี่ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ ถึงเมตรห้าสิบกำลังพอดีนะครับ มาเบิ่งผลลัพธ์ของเขาพี่น้องเบิ่งเด้อทรงของเขานะครับ มันจะอ้วนอวบขึ้นมาเลยพี่น้องครับ แล้วก็มีเอ่อแหนงเป็นตานะครับ ตามป่องตามหยังขึ้นมานี่ ตัวนี้ผมเอ่อคิดว่าเขาจะออกมาอีกเป็นเหมือนคล้ายๆแหนงของเขาเนาะออกมาอีกเป็นต้นนะครับ ถ้าสมบูรณ์นะครับ อาจจะมีหน่วยที่เกิดขึ้นมาอีกสาบลาบเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่าปกตินะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาที่อ่า สี่ห้าเดือนขึ้นไปนะครับ มันจึงสิติดลูกติดหน่วยออกผลนะครับ แต่ตัวนี้เฮาโน้มกิ่งปั๊บนะครับ เดือนเดียวนะครับ หลังจากโน้มกิ่งนะครับ ที่สูงประมาณเมตรห้าสิบเริ่มติดดอกครับพี่น้องนี่เห็นบ่ตาดอกเริ่มออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันน่าจะหน่วยติดดินอย่างแน่นอนเลยนะครับ การโน้มกิ่งนะครับ สามารถที่จะเฮ็ดให้รักษาต้นบักฮุ่งได้ในช่วงหน้าฝน อาจจะบ่เกิดความเสี่ยงสำหรับอ่าลมพายุนะครับบ่โค่นว่าซั่นซะบ่โค่นบ่ล้มนะครับบ่ต้องใช้ไม้ค้ำส่วนอีกนี่ต้นหนึ่งครับ ผมเฮ็ดไว้สองต้นพี่น้องอืมมาเบิ่งนำกันนี่ อันนี้ไม้ยังค้ำอยู่เพราะว่าเขายังมันอยากดันขึ้นมานะครับ นี่ซุ่มบ่มีสุ่มเสี่ยงสำหรับการจะโค่นนะครับสำหรับตัวนี้กำลังออกตาดอกคือกันนี่พี่น้องครับมาเบิ่งนี่ออกดอกแล้วนี่ออกดอกแล้วเห็นบ่ออกดอกครับอุ้ยพี่น้องครับลองเอาไปเฮ็ดใช้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันจะโน้มมันจะเลือดมันจะอันนี้ขึ้น เบิ่งโคนเขาบัดนี้ใหญ่อวบนะครับ เต็มไปด้วยอ่าอาหารนะครับพร้อมที่จะไปผลิตลูกแล้วนะครับ นี่ ถ้าพี่น้องอยากโน้มกิ่งแนะนำว่าให้รดน้ำให้ชุ่มซะก่อนให้มันมันจั่งสิบ่หักบ่ฉีกบ่หักบ่ขาดนะครับให้ดินมันอ่อนๆโตค่อยๆโน้มนะครับ เบิ่งติล่ะสองต้นต้นนั้นน่ะจะออกดอกหลายนะครับสองต้นเลยนะครับโอ้ดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อวิธีนี้แล้วก็เป็นซุ่งเป็นทรงพุ่มนะครับบ่เหี่ยวบ่เฉาเด้พี่น้องตอนผมโน้มนะครับก็บ่เหี่ยวบ่เฉานะครับ ตอนโน้มใหม่ๆนี่ต้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ไปถึงเมตรห้าสิบกำลังพอดีนะครับโน้มปั๊บออกลูกปุ๊บนี่ครับมีตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะโน้มได้เลย นี่ครับพี่น้องอ่า นี่ นี่นี่กำลังพอดีนี่ ประมาณจะเข้าเมตรหนึ่งแล้วนี่ เมตรหนึ่ง ตัวนี้ก็เมตรกว่านะครับ ซ้ำนี่เฮาโน้มเรื่อยๆนี่ แต่ตัวนี้ผมบ่ได้อยากให้เขาเกิดอยู่นี่นะครับ ก็เลยว่าปล่อยไปนะครับ มันเป็นบักฮุ่งที่จั่งใดผมก็ต้องเอาออกอยู่แล้วนะครับ ในพื้นที่หม้องนี้ เพราะว่าจะเอาอย่างอื่นมาใส่เลยบ่ได้โน้มบ่ได้หยังนะครับ ก็น่าจะหักไปให้หอยเชอรี่อยู่ในนี้นะครับ เป็นอาหารไป ตัวนี้ก็เลยบ่ได้ต้องการนะครับ เว้าถึงว่านี่พามาเบิ่งนะครับ ต้นประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรห้าสิบกำลังพอดี รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ให้ดินมันอ่อนโตค่อยโน้มนะครับ เพราะว่าพวกฮากพวกหยังเขาจะบ่ฉีกบ่ขาดนะครับ โอ้ยเบิ่งติล่ะนี่ เวลาเฮาแนมมาเห็นบ่พี่น้อง เป็นตาเบิ่งแท้เดะ <laughs> นี่โน้ม เพราะว่าผมปลูกบักหุ่งนะครับ ไว้ถ้าตำไว้ถ้ากินสุกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นี่เป็นร้อยกว่าต้นเลยนะครับ ตอนนี้กำลังได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนเองนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาได้ประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรห้าสิบนะครับ ผมก็จะมาโน้ม แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้พี่น้องเบิ่งว่า อ่า มันดีจั่งใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนำนะครับ โอกาสที่จะ อ่า โคลนนี่มีสูงเนาะครับเนาะ พื้นที่ ตัวนี้ก็เป็น อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแฮงนะครับ เพราะว่าหลายคนพี่น้องเฮาก็ปลูกบักหุ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่เฮาเริ่มปลูกนี่ เขา เขาก็เอียงแล้วนะครับ มันก็เป็นข้อดีครับ มันก็เริ่มเอียงขึ้นไปอยู่ดอก แต่ว่าสุดท้ายมันก็สิ หน่วยมันก็จะตั้งตรงคือเก่านะ ต้นมันนะ อ่า แต่ว่าตัวนี้เฮารอให้เขาใหญ่เหมือนปลูกบักพร้าวเลยครับพี่น้อง ติดหน่วยเร็วแฮงนะครับ บ่ถึง บ่ถึง เอ่อ หกเดือนส่ำใดพี่น้อง นี่ ประมาณสี่เดือนนิดๆเท่านั้นนะครับนี่ ตั้งแต่มื้อเกิดขึ้นมาติดหน่วยแล้ว ไวอยู่นะครับ เอาตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางและวิธีนะครับสำหรับ อ่า เฮ็ดบักหุ่งให้เตี้ยแล้วก็น่าจะออกลูกดกนะ ต้องรอเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่ง เบิ่งจากดอกแล้วนี่น่าจะ น่าจะนะครับ เพราะว่าผมก็บ่รู้สายพันธุ์คือกัน มันเกิดเองนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับเทคนิคความรู้ดีๆนะครับ มาแบ่งปันกัน พ้อกันคลิปหน้าครับผมกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ